แฟนบอลไทยสื่ออินฟูเอาเรื่อง ตั้งพิกัดนะครับ ส่งโลกันใหม่ ไม่ใช่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ไม่ใช่ อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวิน ของเดอะตุ๊กนี่ไปขุดเอาคลิปตอนที่แกทำรายการใน YouTube อ่ะ ว่าเฮ้ยนี่ไงชุดความคิดนี้ ของอาจารย์หลังโซเชียลก็ไปขุด ตอนที่แกคุมทีมชาติแล้วพาทีมชาติ walk out สมัยนั้น แต่ตอนนี้ เดอะตุ๊ก กับเดอะหลังรอดนะครับเพราะว่า location ใหม่ที่แฟนบอล สื่อไทยอินฟลูเอนเซอร์ กำลังมุ่งไปคือ มาดามแป้งนะครับ เขาว่าเข้าพรวด เขาว่ามัน ผิดจังหวะมากๆคือตอนที่ มาดามแป้งอ่ะ ให้มาโน่โพกิ้งบอกพอแล้วอ่ะ หลังที่ทีมชาติจีนบุกมาชนะทีมชาติไทยใช่ป่ะแล้วตอนนั้นแกอยู่ในซุ้มใช่ป่ะแล้วก็จะมีภาพนี้ที่เป็นมีมเนี่ยที่แกฟุบไปที่ เก้าอี้มานั่งสำรองใช่ป่ะ พี่กูก็ทำคลิปนั้นตอนนั้นทำคลิปเดิน ว่าทำไมเราถึงจะไปต่อกับ <coughs> มาโน่โพกิ้งไม่ได้แล้ว สถานการณ์คล้ายๆกับอิชิตอนนี้แหละ คลิปนั้นคนดูไปล้านกว่าวิวนะครับ ไม่ถึงไม่ข้ามวันเอาเป็นว่าไม่ข้ามวันดีกว่า นะ มาโน่โพกิ้งก็ โดน แล้วอิชิอิที่รอเสียบ จากตำแหน่งประธานเทคนิคที่ตอนนี้แอนโทนีฮัสสันนั่งอยู่เนี่ย ก็มาทำแทนคล้ายกันครับ เพียงแค่จังหวะตอนเนี้ย ในจังหวะที่บอกว่าอิชิอิพอแล้วอ่ะมันเป็นจังหวะที่ปล่อยให้อิชิอิ บุกไปเยือนไต้หวันแล้วได้ผลงานกลับมา ได้สกอร์ตามคาดโอเคถ้า 1-0 2-0 3-0 ยังพอมีความชอบธรรมนี่ 6-1 เป็น 6-1 ที่นักบอลทีมชาติไทยช่วยกันวิ่งลุกลับ จน ทำแบบที่แฟนบอลสื่อไทยอินฟูอยากเห็นคือ ความกระหายความฮึกเหิมในการเล่นรูปแบบเข้าทำ ถ้าไม่อคติจนเกินไปนักกับคุณภาพนักฟุตบอลไทยในปัจจุบันนะครับสิ่งที่อิชิอิทำนะย้อนดูนะรวมๆนะ มีความหลากหลายที่สุดแล้ว ยังมีลูก 1-2 มีความสัมพันธ์ของผู้เล่นและมีนักบอลใหม่ๆในจังหวะที่มาดามแป้ง บอกให้อิชิอิพอแล้ว อย่างที่บอกพอคนเขาเริ่มคิดได้ว่า ไอ้เหี้ยไอ้ฝ่ายเทคนิคประธานเทคนิคมันเสือกระดาษในประเทศเนี้ย คนที่มี อำนาจตัดสินใจจริงๆก็คือนายกนั่นแหละ เพียงแค่กลัวทัวร์ลงแต่แฟนบอลไทยสื่อไทยอินฟูไทยเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อเห็น ว่า มันต้องมาจากโนหนึ่งใช่ป่ะอยู่ดีจะมาตัดสินใจกันเองแล้วเหตุผลที่ไล่มา7ข้อ ฟังดูแล้วแบบ มันแก้ผิดที่เนี่ยคนตัวเล็กๆที่อยู่กันเกลื่อนประเทศเนี่ยไม่ต้องมีลายเส้นอะไรเลยยังรู้เลย ผู้ปกครองเด็กฟุตบอลเยาวชนยังรู้เลยว่าไอ้เหี้ยอะคาเดมี่ยังสอนไม่เหมือนกันเลย พื้นฐานไม่มี รูปแบบแม่พิมพ์ไม่มี เรื่องของการจัดลีกดูแลให้เด็กโตมาเป็น step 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 เพื่อป้อนระบบไทยลีกไทยลีกป้อนทีมชาติไม่มี และที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง squad ให้ได้ผู้เล่นดั่งใจนึกคือไปเปลี่ยนที่ชุดใหญ่เลย คนที่ พูดอ่ะก็อยู่ในวงการฟุตบอลไทยมานาน พูดหลายครั้งว่าถ้ามีโอกาส จะทำในสิ่งใหม่ๆใช่ป่ะอีกคนนึงก็ไม่พูดถึงดีกว่าเราพูดถึงคนที่ เขาพูดบ่อยๆ พูดจนพี่กูก็ฟังนะ ก็รอดูว่าเมื่อแกมีโอกาสไป ทำงานเมื่อแก มีอำนาจไม่รู้มีอำนาจจริงหรือเปล่าแกจะทำอะไรที่แตกต่างไปไหมสุดท้ายก็ ไม่แตกต่าง ตอนนี้คนไทยก็ เหมือนเอาใจยากอะครับตอนอิชิทำไม่ดีก็บ่นแต่เรามีสิทธิ์บ่นแต่เรายังไม่ได้อยากให้เข้าไปจังหวะมันไม่ใช่ รออีกนิดได้ไหมซึ่งไม่ทันแล้ว ตอนนี้มันหักไปแล้วและคาดว่าสถานีต่อไปของอิชิก็คือ น่าจะเป็น BG บางกอกกลาสปทุมโมเดลเดียวกับวินเฟรดเชเฟอร์ตอนที่ บอกว่าเชเฟอร์พอแล้วแต่มันมีเรื่องของค่าชดเชยใช่ป่ะ อ่ะก็ให้ไปทำงานที่ฟุตบอลสโมสรแทนตอนนั้นเชเฟอร์ทำกับเมืองทองเรื่องนี้พี่กูเคยพูดไปแล้วว่าอิชิก็คงไป BG นั่นแหละสุดท้ายหาทางลงกันไปตรงนั้นจบแบบสวยๆ ไม่ต้องเกลียดกันแต่ในใจ อาจจะยังนะ สวัสดีครับ